เนี่ยพี่
ป้าดเห็นหยังกันเนาะพี่น้อง คือเบสอันคือคลาสสิกแถแผนที่เฮา
อันนี้แผนที่
โอ้อันเบิ้งบ้านลำแล้วก็เบิ้งบ้านเส้นสัญญาครับ อันนี้ยุคเก้าศูนย์ครับ
ยุคเก้าศูนย์พุ่นเนี่ยตั้งแต่สองแถวพุ่นน่ะ
สิหอดง่ายบ่
สิฮอดง่ายบ่
ตั้งแต่สอง
ไปใส่ก้อนเกาะ
ตั้งแต่พาพวกเบิดไปพุ่นน่ะ
อันนี้ตัดแต่ด้ามขวาน
ไป
เบิร์ดไป
วันนี้ไปเล่น
เอ้ย
ที่บึงกาฬแต่ว่าจะไปเซ็นสัญญา
อ๋อตั้งแต่
อยู่สกล
ไปกี่ที่
ไปสองที่ครับ
ที่ไหน
ไม่บอก
อ่ารอดูใช่ไหม
เดี๋ยวอุบไปก่อน
เราต้องแต่งตัวโป๊
อุ้ย
พระเอกวงนี้แต่งตัวโป๊
เขาถ่ายวิดีโออยู่
ก็เอาไม่เอา cancel ก็ได้ ตัดต่อ
ฝากอะไรอย่าตีกัน
โชว์อยู่พี่ไม่อ่ะวิ่งเอี่ยงวิ่งฉัน
ดู
ที่โพสต์ด่าน่ะ คิดหอนมูอยากหยอกอยากอยากหยอกมูไปกับไปผู้เดียวไม่ได้ไปทั้งมู อยู่กรุงเทพบ่มีมู
เพิ่นเหงา
เหงา
กันทั้งย่านเขาหลงจังหวัด
เนี่ยตังค์ให้ร่วงเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ย
ตังใครลงยี่สิบบาท
หาหยังกันเนาะ
เกินไปเนาะสนอง ยาแล้วตื่นไปนี่ปูแล้วยาแล้วตื่น
อ่าสำรวจซิเงินใช้หายยี่สิบบาท
เนี่ยหน่อยตื่นไป
ไม่มีบ่มีจักบาท
ตอนยูทูบเบอร์เนาะที่ที่มากับเรา หลายคนอะย่าไม่ใช่หลังงาน